โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยอย่างนี้ ครับที่โรงเรียนแล้วครับ
บ้านห้วยไคร้นะครับบ้านห้วยไคร้
ปล่อยเครื่องแล้วครับ
มั่นใจนะครับมั่นใจ สวยงาม สวยงาม
ข้ามกลับบ้านแล้วครับ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยลงเร็ว ลงเร็ว
ยังได้อีก3 รอบ เหินขึ้นไปดิ
ชิดทำไมมันเลี้ยวแคบอ่ะ ทำไมมันเลี้ยวแคบ
ครับ
สุดยอด
นี่ถึง30ครับ
มั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อย มั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อยรอบสุดท้ายแล้วมั่นใจมั่นใจครับ
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยอย่างนี้ เรียบร้อยเรียบร้อย
อย่างนี้
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อย
อุ้ยเอาแล้ว เกินแล้ว30เกินแล้ว34 34ไปแล้ว
ไปด้วยกัน